เออ
อันเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะ แต่ข่าวต่อไปเห็นได้ข่าวบอกว่าคุณขาคุณจะพาดิฉันไปที่ไหนนะคะ
เออ คือ เออ คือผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพรวมอุตสาหกรรมอวกาศ
อา
หรือว่าอะไรดาวเทียมคือ
อันนี้เราจะได้เห็นแล้ว
ใช่พอพูดถึงอะไรแบบนี้ครับมันโอ้โหมันไกลตัวมันอยู่ทั้งข้างบนอิยู่นอกโลกเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะแต่ท่านผู้ชมครับรู้ไหมฮะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีอุตสาหกรรมหรือว่ามีกิจการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอวกาศและอุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ
จร ง อืม
สามหมื่นห้าพัน
โอ้โฮ
กว่ากิจการเลยนะ
โอ้โฮ
เยอะนะครับท่านผู้ชมฮะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยต่อปีนะประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทเลยนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เลยมีการส่งเสริมเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยนะครับผมก็เลยจะเนี่ยนะฮะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้คือเมื่อวันที่
อื้อฮือ ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับกองกิจการอวกาศแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเขาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับจัดงานนี้ฮะ เปิดโลกโครงการ เอ ซี ซี Thailand ก็เป็นกิจกรรมสนับสนุนการดำเนินการภายใต้โครงการ เอ พี เอส ซี โอ CubeSat
อืม
Competition นะฮะขององค์การความร่วมมือด้านอวกาศแห่งเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ฮะ เอ พี เอส ซี โอ CubeSat Competition นะครับก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการพัฒนาดาวเทียม CubeSat นะฮะให้กับประเทศสมาชิกมี แปด ประเทศนะครับซึ่งไทยเป็นหนึ่งในแปดด้วยไงฮะ
อืม โอ้ ดีมากเลย
เออเขาเลยมาจัดงานตรงนี้ไทยจีนปากีสถาน
อืม ค่ะ
อิหร่าน เปรู มองโกเลีย บังคลาเทศ และตุรกีนะครับผ่านการแข่งขันสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรม
อื้อฮือ
เออ ที่มีขนาดรวมเนี่ยไม่เกิน สาม ยู
ค่ะ
ภายในระยะเวลาคือกำหนดเอาไว้ สาม ปีนะครับให้แต่ละประเทศเนี่ยเขาไปคัดเลือกทีมเยาวชน
อุ๊ย ดีอะ
เอ้ยสร้างตั้งแต่เด็กๆเลยเอาสิเออสร้างคนที่มีความรู้ความสามารถ
เก่งมาก
กันตั้งแต่เยาวชนเลยนะฮะ
ค่ะ
เยาวชนเนี่ยก็คัดเลือกจำนวนทั้งหมด ห้า ทีมนะครับร่วมกิจกรรมต่างๆที่มีการประเมินผลโดยผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติครับผู้ชนะจะได้ทุนสนับสนุนการสร้างดาวเทียมเชิงวิศวกรรมเท่าไหร่รู้ไหมหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
อืม
โอ้ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับฟังรายละเอียดโครงการนี้หน่อยครับ
ค่ะ
สชนะคะกำลังจัดทำแผนพัฒนาส่งเสริมระบบนิเวศเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่นะคะหรือว่า New Space Economy อะค่ะก็จะประกอบด้วยห้ายุทธศาสตร์ค่ะยุทธศาสตร์แรกจะเป็นในเรื่องของพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของส่งเสริมห่วงโซ่คุณค่าทางด้านเศรษฐกิจอวกาศเพื่อที่ให้ทางเศรษฐกิจอวกาศของประเทศมีการเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปอะค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราทำดาวเทียมไทยพัฒน์นะครับ บุคลากรของเราก็มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้กิจกรรมมันนี้ครับมันจะสำคัญมากในการที่จะผลิตบุคลากร เพราะว่าเราโฟกัสไปที่เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษา ในอนาคตนี่ครับเขาจะได้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนา ธุรกิจหรือขอบเขตทางด้าน ดาวเทียมแล้วก็ทางด้าน Space ของในประเทศไทยต่อไปครับเพราะฉะนั้นทางมหานครพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ครับ
ในส่วนของจิสด้าเองนะครับเราก็มีความพร้อมหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรนะครับเรามีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาดาวเทียมสำรวจโลกนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำงานร่วมกับจิสด้าอยู่นะครับส่วนที่สองทางจิสด้าเองเราก็มีตัว Infrastructure นะครับที่อยู่ที่ เอส เค พี นะครับซึ่งเป็นศูนย์ทดสอบประกอบดาวเทียมซึ่งสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะเราส่งเสริมในส่วนของการทดสอบและประกอบดาวเทียมให้เกิดขึ้นในประเทศได้ครับ